น้องๆครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้บริหารอาจารย์นะครับในหลักสูตรการบริหารทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับสาขาหลักสูตรเรามีอะไรใหม่บ้างครับตอนนี้
ในตอนนี้วิทยาลัยนะคะ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า CIBA นะคะ
ครับ
เรากำลังทำ MOU กับบริษัท ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำระดับของโลกนะคะ
ครับ
ชื่อว่าบริษัท Sun ซึ่งเขาทำเกี่ยวกับพวกแอปพลิเคชันทางด้านบริหารจัดการต่างๆซึ่งในแอปพลิเคชันตัวนั้นก็มีตัวของ
ครับอาจารย์
HR ค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆที่จะมาเรียนกับเราในตอนนี้อนาคตเด็กรุ่นนี้จะเป็นเด็กรุ่นแรกเลยนะคะ
อ๋อ ครับ
ที่ได้ใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าตอนนี้เรื่องของ HR หรือการจัดการบริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยู่แบบเดิมแล้วอาจารย์เริ่มขยับมาเป็นเปลี่ยนโลกใหม่
ใช่ค่ะเปลี่ยนไป ใช่
นอกจากนี้มีอะไรใหม่ไหมอาจารย์
ก็คือเพื่อให้สอดคล้องกับ ตัวดิจิทัลอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็มองว่า
ครับ
HR เราจะต้อง transformation เหมือนกันนะคะก็คือ
ครับ
เรื่องของการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนนะคะจากเดิมเราจะเป็น
ครับ
classroom training อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็ใช้คำว่า
ครับ
project based learning activity based learning ให้กับนักศึกษาแทนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ อื
เด็กๆก็จะไม่ต้องมานั่งเรียน
ม
ใช่
อะไรกันอย่างนี้
ครับ
ทฤษฎีก็จะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าเราจะมองให้พยายามให้นักศึกษาเห็นว่าถ้าจะต้องไปปฏิบัติงานจริงในองค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะต้องเตรียมความพร้อมยังไง
ครับ ครับโอ้โหเห็นภาพครับ
ค่ะ ก็คือในแง่ว่าคืออาจารย์ของเราจะทำหน้าที่คือให้เนื้อหาหลักการ เพื่อให้เขาเกิดเป็นพื้นฐานที่เขาจะสามารถต่อยอดได้
ครับ ครับ
การต่อยอดในที่นี้ก็เกิดการที่เขาลงมือปฏิบัติจริง
ครับ
ปฏิบัติจริงอย่างที่ท่านอาจารย์แหม่มได้บอกว่าได้มีการของลงมือทำในห้องลงมือทำนอกชั้นเรียนจนไปถึงลงมือทำกับแอปพลิเคชันต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ครับ ครับอาจารย์ อืมครับโอ้โหพอเริ่มเห็นก็เริ่มมันแล้วนะอาจารย์เอามาที่ในเรื่องของการเรียนจริงๆบ้างอาจารย์แต่ละชั้นปีเราเรียนอะไรยังไงบ้างอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับหลักสูตรปี 60 นะคะ อันนี้ก็คือปรับปรุงใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ครับอาจารย์
ซึ่งมีความแตกต่างจากหลักสูตรเก่านะคะ หลักสูตรเก่านี่จะมีหน่วยกิตเยอะมากค่ะแต่ว่าสำหรับหลักสูตรปี
ครับอาจารย์
60 ก็ลดลงมานะคะ
อ๋อลดวิชาลงมา
ใช่ค่ะลดวิชาลงมา
โฟกัส
เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสเนี่ยไปฝึกงานมากขึ้นแล้วก็
อืมครับ
ไปทำโปรเจกต์งานมากขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ย
ครับครับ
ในหลักสูตรเนี่ยสำหรับนักศึกษาปีหนึ่งก็จะเตรียมความพร้อมนะคะในเรื่องของความรู้โดยทั่วไปนะคะในเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมต่างๆนะคะที่เข้ามามีบทบาทในการทำงานในอนาคตนะคะส่วนสำหรับปีที่2เนี่ยนักศึกษาก็จะเรียนกลุ่มวิชาแกนทางบริหารธุรกิจนะคะ
ครับ อืมครับ ครับ ครับอาจารย์
ก็คือจะต้องมีความรู้ทางด้านหลักการบริหารบ้างนะคะ
ครับครับ
เพื่อที่ว่าเวลานักศึกษาไปทำงานทางบริหารนักศึกษาก็จะมีแนวทางในการปฏิบัติในการบริหารจัดการได้นะคะ
อืม ครับอาจารย์ครับ
ส่วนปีที่ 3 ก็จะเน้นในสาระสำคัญในงาน HR นะคะทางด้านหลักการแล้วก็
ครับ
บวกในเรื่องของโปรเจกต์นะคะ3โปรเจกต์สำคัญนะคะเผื่อบางทีในโอกาสข้างหน้าเนี่ยนักศึกษาจะได้ไปสตาร์ทอัพนะคะ
ครับ อืม
สถาน ไปประกอบการทางด้าน HR ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้
ครับอาจารย์ อ๋อนอกจากเราแสดงว่านอกจากเราพัฒนาน้องเข้าสู่ไปเป็นพนักงานอยู่ในบริษัทใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือ SME ก็ตามมีในส่วนของที่โอกาสไปเป็น
ค่ะ ได้ค่ะค่ะเพราะว่าแนวโน้มของ
เจ้าของกิจการด้วยครับอาจารย์
HR เนี่ยก็จะไปเป็น outsource นะคะค่ะตอนนี้
ครับ
outsource มาแรงมากนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
outsource ในกรมงานของทางด้านการสรรหาว่าจ้างพนักงานนะคะแล้วก็
ครับ
อือฮึ
ป้อนส่งให้กับสถานประกอบการต่างๆ
ครับ
outsource ในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะคะ
ใช่
อนาคตข้างหน้าเนี่ยบริษัทไม่จำเป็นต้องมีหน่วยงานนะคะเพราะว่าเราจะสร้างนักศึกษาของเรานะคะไปเป็นสตาร์ทอัพทางด้าน
อืม ครับ
พัฒนาบุคลากรให้กับหน่วยงาน
ครับ ต่างๆใช่ไหมครับ
ในประเทศและอนาคตข้างหน้าอาจจะเติบโตไปต่างประเทศด้วยนะคะ
อ๋อเช่นองค์กรใหญ่ๆบางทีอาจจะมีส่วนนี้ของตัวเองแต่ไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะ
ขยับมาใช้บริการ
ค่ะ ใช่ ก็จะเปลี่ยนรูปแบบ
ครับตะกี้
นะคะจากเดิมที่เราต้อง สร้าง HR มาทำงานในบริษัทเปลี่ยนแล้วค่ะต่อไปเราก็จะสร้าง
ครับ
HR มาเป็น consult ในแง่มุมต่างๆนะคะ
ครับ อืมตะกี้พอมาถึงปี3แล้วอาจารย์ปีสุดท้ายแล้วครับอาจารย์
ค่ะ ปีสุดท้ายก็อันนี้ให้นักศึกษาเลือกค่ะตามความสะดวกว่าจะไปฝึกงานนะคะไปเรียนรู้งานประสบการณ์จริงนะคะที่สถานประกอบการต่างๆนะคะ
ครับ อืมครับ
1 เทอมหรือว่า1ปี
ครับ
นะคะถ้าไป1เทอม ของเรานี่จะเน้นเทอม2นะคะเผื่อโอกาสดีๆนักศึกษาได้ทำงานที่ไปฝึกงานเลยนะคะแต่ว่าในเทอมหนึ่งเนี่ยนักศึกษาจะต้องเรียนรายวิชาเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นการจัดการข้ามวัฒนธรรมนะคะ
ครับอาจารย์ อา ครับ ครับ ครับ
การจัดการทรัพยากรมนุษย์เชิงกลยุทธ์แล้วก็ Human Capital ทุนมนุษย์ค่ะ
ครับโอ้
ค่ะ
ครับ
ส่วนนักศึกษาที่เลือกจะไปฝึกงานตลอดทั้งปี
ครับอาจารย์
ค่ะก็ไม่ต้องเรียน3รายวิชานี้นะก็คือไปฝึกงานเต็มๆ1 ปีค่ะ
อืม โอ้แสดงว่ามีทางเลือกที่หลากหลายด้วยนะครับอาจาร่ย์อาจารย์กลับมาเจาะลึกเรื่องของการเรียนอีกทีหนึ่งว่าตัวเรียนด้าน
ใช ค่ะใช่
HR มีความมันตรงไหนยังไงบ้างครับอาจารย์
อันดับแรกค่ะ
อะฮะ
ควรจะเข้ามาที่นี่เด็กต้องรักที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ
ครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวจะเพราะว่าในเรื่องของ HR เนี่ยก็คือเราทำงานกับผู้คนเราก็ต้องแบบได้เรียนรู้พฤติกรรมบุคคลได้มีการวิเคราะห์ปัญหาเอ๊ะทำไมคนนั้นมีพฤติกรรมแบบนี้
ครับ
อืม
เด็กตอนนี้เรามีทั้ง Gen X มีทั้งคน Gen X Gen Y แล้วก็อนาคตจะมีพวก
Gen Y ครับ
Gen Millennium เข้ามา
ครับ
ถ้าเราจะจัดฝึกอบรม
อื
อ๋อการฝึกอบรมแบบไหนล่ะที่มันจะสามารถครอบคลุมได้แต่ละ
ม
gen แต่ละ gen ที่จะมีความต้องการแตกต่างกัน
ใช่
ครับ
ไป
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นอันดับแรกต้องชอบสนุกที่จะทำงานกับผู้คนค่ะ
อือฮึ
ครับจะมีอะไรเสริมไหมอาจารย์
จริงๆก็คือมองว่า HR นะคะ HR พันธุ์ใหม่หรือ HR คนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Gen Z Gen Y หรืออะไรเงี้ยก็คือคิดว่าจะต้องเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์
อืม
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าพอเราเข้าไปอยู่ในองค์กรจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆในองค์กรเนี่ยมันคือเราต้องตอบโจทย์ธุรกิจอะไปอยู่องค์กรไหนเราต้องรู้กลยุทธ์รู้ธุรกิจของเขาเราถึงจะ
ครับ
ใช่
สามารถที่จะผลักดันหรือ push คนในองค์กรของเขาให้
ใช่
ไปในทิศทางเดียวกันได้ เพราะฉะนั้นมันต้องมีวิสัยทัศน์ในการที่จะมองว่าจะพัฒนาคนเป็นรูปแบบไหน
อืม
ครับ
ซึ่งเราก็คิดว่าพอเราปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนใหม่ปุ๊บเนี่ยเด็กจะมีวิสัยทัศน์ในส่วนตรงนี้มากขึ้น
อืม
อื
ทำให้เขามองภาพต่างๆที่เป็น
อ๋อครับ
HR ที่เป็นเขาเรียกว่า New Modern HR มากขึ้น
ครับ แล้วสุดท้ายอาจารย์ ผลที่ได้นะฮะ
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ตอนนี้ไปทำงานอยู่ที่ไหนยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะก็อยู่หลากหลายสถานประกอบการนะคะก็ทั้งในกลุ่มงานบริการนะคะ
ครับ
ในธนาคาร
ครับ
พาณิชย์ในไทยพาณิชย์ก็มีกรุงเทพในกลุ่มธนาคารนะคะหรือว่ากลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์รถยนต์นะคะก็จะไปเป็น
ครับ อาครับ ครับ ครับอาจารย์ ครับ
HR
ครับ
ของบริษัทนะคะ
อืมแสดงว่าในภาคเอกชนก็ไปภาครัฐมีนะฮะอาจารย์
ก็หลากหลายค่ะค่ะ ก็ 85%ค่ะที่ไปอยู่ในสายงานตรงเลยนะคะส่วนที่15%ที่เหลือก็เรียนต่อค่ะหรือไม่ก็ที่บ้านมีสถานประกอบการอยู่แล้ว
ครับ อ๋อครับ อา ครับ
ก็สานต่อ
อ๋อ
นะคะกิจการของครอบครัว
ครับเห็นความใหม่แล้วอาจารย์เห็นเรื่องของรายละเอียดการเรียนแล้วกลับมาที่ตัวนักเรียนบ้างหลังจากที่อาจารย์มีโอกาสเจอน้องๆมีโอกาสสอนมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การจะทำงานด้านนี้น้องแบบไหนฮะเหมาะกับน้องแบบไหน อาครับ
เมื่อสักครู่เราได้กล่าวไปนะคะก็จะมีเรื่องของเด็กที่อยากจะทำกับผู้คน เด็กที่อยากจะ
อาครับ
มีวิสัยทัศน์ที่ทำงานร่วมกับองค์กรต่างๆได้
ครับ
อันต่อมานะคะ น้องๆที่คิดว่าน้องๆอยากจะ พัฒนาตัวเอง
ครับ
รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยากจะทำอะไรและพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองเสมอ หลังจากที่พัฒนาตัวเองแล้ว ตัวเองก็ต้องช่วยการพัฒนาคนอื่นต่อไปค่ะนี่คืออีกจุดหนึ่งที่เป็นส่วนของ HR
ครับ
ค่ะ ก็สำหรับน้องที่มาเรียน HR นะคะก็คงต้องเป็นคนที่มีใจรักในการให้บริการนะคะเพราะว่าในส่วนของ
ครับ อาครับอาจารย์
HR เนี่ยก็จะมีทั้งส่วนที่เป็น HRM นะคะที่จะต้องดูแลในเรื่องของ
ครับ
การสรรหาคนเข้ามา
ครับอือฮึ
เพื่อให้องค์กรได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ในส่วนของการบริการอื่นๆอย่างเช่นการให้ดูแลในเรื่องของสวัสดิการนะคะค่าตอบแทนต่างๆที่จะจัดให้กับพนักงาน
ครับ ครับอาจารย์ ครับ ครับ
ของบริษัทนะคะ อีกแง่มุมหนึ่งก็คือทางด้านการพัฒนา
ครับ
นะคะอันนี้ก็คงต้องมีใจรักในการให้บริการความรู้นะคะหรือให้ทักษะต่างๆอย่างเพียงพอแล้วก็ตอบโจทย์ของ Thailand 4 ด้วยนะคะ
อาครับครับ
นั่นหมายถึงว่าจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์
อือฮึ
แล้วก็มีนวัตกรรม
ครับ
ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่อาจารย์สองท่านได้พูดไปแล้วนะคะก็คือเด็กรุ่นใหม่ที่จะเข้าไปเป็น
ครับอาจารย์
HR เนี่ยก็คือต้องมีเขาเรียกว่าเป็น HR New Young Blood
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดตอนนี้มหาวิทยาลัยเรากำลังโปรโมทเรื่อง New DNA
DNA
ครับอาจารย์
ฉะนั้นคำว่า New DNA เนี่ยมันก็คือในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ integrity มีความซื่อสัตย์เรื่อง
ครับ
ค่ะ
ของ entrepreneurship นะคะมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบนะคะรวมไปถึงเรื่องของ
ครับ
worldwide คือมีความรู้รอบตัวนะคะแล้วก็เรื่องของตัว innovation นะคะเรื่องของ driven
ครับ
นะคะนั่นคือสามารถจะผลักดัน ผลงานของตัวเองออกไปให้ได้นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือมีเขาเรียกว่ามีความ adaptive ก็คือสามารถจะ ป
ปรับตัวได้
รับทุกสิ่งทุกอย่างในการเรียนเนี่ยประยุกต์สู่การทำงานได้อันนี้คือเป็นสิ่งที่เรามองว่านักศึกษาธุรกิจบัณฑิตของเราน่าจะ
อืมโอ้นะครับ
ตอบโจทย์การทำงานในรุ่นใหม่ใหม่ๆนี้ได้
ครับนะครับถ้าเกิดว่าน้องๆฟังแล้วตรงกับตัวเองนะครับสนใจก็มาเจออาจารย์ได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสามมากไว้มีโอกาสผมแวะเวียนมาคุยด้วยใหม่ครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ชลิดา กาญจนาจูธานนะคะ อยากเชิญชวนให้นักเรียนนะคะ ลองมาเรียน HR ที่ภาควิชาของเรากันดูนะคะ ตอนนี้ HR ถือว่าเป็นงานสำคัญนะคะ เพราะว่าเราเป็น strategic partner สำคัญขององค์กรเลย คุณเข้ามาเรียนแล้วคุณจะรู้ว่ามีโอกาสความก้าวหน้าให้กับชีวิตของคุณอีกมากมายนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพินิกนะคะ นางสาวปรารถนาแก้วเจริญค่ะ เป็นศิษย์เก่าของภาควิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ค่ะ ปัจจุบันทำงานในของบริษัทเอกชัย Distribution System ค่ะ หรือ Tesco Lotus ค่ะ ในตำแหน่งของ People Executive Welfare and Engagement ใครคิดว่าการเรียนการบริหารทรัพยากรมนุษย์ทำงานแต่ในส่วนของการสรรหาบุคลากรเท่านั้น เรายังมีในส่วนของสายงานอื่นๆ เช่น Training การสวัสดิการของพนักงาน หรือแม้กระทั่งการบริหารค่าตอบแทนค่ะ ซึ่งเราสามารถนำองค์ความรู้ของการเรียนทั้งหมดในมหาวิทยาลัยไปปรับใช้ในการทำงานขององค์กรได้เป็นอย่างดีค่ะ
หลักสูตรการบริหารทรัพยากรมนุษย์ มีภาควิชาหรือรายวิชาที่ตอบสนองต่อการปฏิบัติงานได้จริงๆ อาทิเช่น วิชาของการฝึกอบรม ไม่เพียงแต่เราจะเรียนในเรื่องของทฤษฎี แต่เรายังมีเรียนในภาคปฏิบัติที่ทำให้เจอกับประสบการณ์และก็ปัญหาของมันจริงๆ ทำไมพี่ถึงสามารถพูดได้ว่าเรานำไปปฏิบัติงานได้จริง เพราะปัจจุบันนี้พี่กำลังฝึกงานอยู่ที่บริษัทบุรพาเทคนิคอลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชน และพี่ก็ยังได้เป็นพนักงานของทางบริษัท ทั้งๆที่พี่ก็ยังเรียนไม่จบด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ชื่อพี่อาร์ตนะครับเอกลักษณ์กองกายครับ พี่เป็นศิษย์เก่าของภาควิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์นะครับปัจจุบันนะครับพี่ดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารนะครับบริษัทสยามเอกสารกรุงเทพจำกัดนะครับดูแลงานทางด้านพัฒนาธุรกิจนะครับและการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับฟังก์ชันงานของพี่นะครับพี่ก็จะดูแลทางด้านกลยุทธ์นะครับในการ เติบโตของกำลังพลและก็การขยายงานของภาคอุตสาหกรรมนะครับ และพี่ยังดูแลทางด้าน Career Path และก็การ Recruitment นะครับของพนักงานนะครับก็อยากจะฝากน้องๆนะครับว่า การเข้ามาเรียนนะครับในภาควิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับทำให้เราได้คิดวิเคราะห์เป็นนะครับแล้วก็ทำงานสนุกกับงานนะครับ